สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้จะมานำเสนอเมนูน้ำพริกเห็ด 3 อย่างนะคะ โดยวันนี้เราก็จะใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดนางรม และเห็ดนางรมหลวงนะคะ ส่วนเห็ดเนี่ยถ้าใครจะใช้เป็นเห็ดอื่นๆก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเห็ดนี่มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยค่ะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นอกจากเห็ดนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดง น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ผักชีเอาไว้โรยคลุกไปในน้ำพริกนะคะ เพื่อให้มีความหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ล้างทำความสะอาดเห็ดนะคะ จากนั้นก็นำมาย่าง วันนี้เราจะย่างบนกระทะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเตาถ่านย่างบนเตาถ่านก็จะได้ความหอมของเห็ดมากขึ้น หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ก็สามารถนำไปผัดในกระทะนะคะ ผัดจนแห้งคั่วไปเรื่อยๆจนแห้งก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เวลาเห็ดเขาโดนความร้อนเขาก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ย่างจนกว่าน้ำเขาจะแห้งเลยค่ะ พอเราย่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็นำพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงมาคั่วนะคะ จำนวนพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่หอมแดงเนี่ยถ้ายิ่งใส่เยอะเวลาตำน้ำพริกนะคะ ก็จะทำให้น้ำพริกมีความหอมมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะเราคั่วจนพอหอมๆนะคะ จากนั้นเราก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทพริกกระเทียมหอมแดงที่เราไปคั่วไว้เมื่อกี้นี้นะคะนำลงโขลกได้เลยค่ะ ค่ะเราโขลกแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาพอแหลกๆก็พอนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ วันนี้เราใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ สาเหตุที่ต้องใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวสมมุติถ้าเราใส่เห็ดแล้วเนี่ย น้ำตาลจะไม่ละลายนะคะ ก็เลยเอาน้ำตาลลงไปคลุกให้ละลายก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำตาลละลายได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มใส่เห็ดกันค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เห็ด แล้วก็ตำให้ละเอียด น้ำพริกเห็ดแบบนี้นะคะ เราสามารถจะใส่เห็ดกี่อย่างก็ได้นะคะ ตามความชอบเลย จะใส่3อย่าง 5อย่าง 7อย่าง ได้หมดนะคะ ใส่มากน้อยก็ตามความชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตำเห็ดประมาณนี้ แต่คือแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเห็ดแบบให้ละเอียดไปเลยก็ตำนานหน่อยนะคะ แต่อันนี้เราหั่นเห็ดเป็นชิ้นเล็กๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็โขลกแป๊บเดียวค่ะ คราวนี้ก็เติมน้ำปลานะคะ เราใช้3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนี้ก็ชิมรสเลยนะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ ว่าชอบเปรี้ยวนำ ชอบเค็มชอบหวาน นี่ค่ะ พอเราคลุกเคล้าได้ที่ชิมรสได้กำลังดีแล้วนะคะ เราก็นำผักชีใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ผักชีนี่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราก็จัดเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกเห็ด3อย่างสำหรับทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ แถมยังมีประโยชน์มากๆด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ